ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินผลการปฏิบัติงาน พนักงานราชการ กลุ่มงานบริหารทั่วไป ตำแหน่งครูศูนย์การเรียนรู้ ราย นายอภิลักษณ์ สุรินราช ครั้งที่สอง ระหว่างวันที่ หนึ่ง เมษายน ถึงวันที่ สามสิบ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ส่วนที่หนึ่ง ข้อมูลทั่วไป นายอภิลักษณ์ สุรินราช เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ อายุ สามสิบแปด ปี ประวัติการศึกษา จบการศึกษาระดับปริญญาตรี สาขาเทคโนโลยีโทรคมนาคม จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน วิทยาเขตสกลนคร สถานศึกษาที่สังกัดศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภออากาศอำนวย พื้นที่รับผิดชอบ ตำบลนาฮี และตำบลท่าก้อน ส่วนที่สอง รายงานผลการดำเนินงานตามรายละเอียดตัวชี้วัด การประเมินพนักงานราชการ ผลสัมฤทธิ์ของการปฏิบัติงาน ตัวชี้วัดที่หนึ่ง จำนวนข้อมูลสารสนเทศ จำนวนข้อมูลสารสนเทศที่ได้จากการสำรวจข้อมูล ข้อมูลทั่วไปของพื้นที่รับผิดชอบ ตำบลนาฮี และตำบลท่าก้อน เช่น ข้อมูลประชากร พื้นที่การปกครอง ข้อมูลการปกครอง ภูมิปัญญาท้องถิ่น ภาคีเครือข่าย แหล่งเรียนรู้ ความต้องการการเรียนรู้ของชุมชน เป็นต้น เพื่อนำข้อมูลมาใช้ในการจัดทำแผนปฏิบัติการ แผนปฏิบัติงานประจำเดือน และจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ตัวชี้วัดที่สอง ระดับความสำเร็จของการจัดทำแผน ปฏิทินการปฏิบัติงาน มีการรวบรวม ศึกษาข้อมูล รายงานการปฏิบัติงาน และข้อมูลอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง เพื่อประกอบการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี แผนการสอนรายวิชา มีการวิเคราะห์ข้อมูล บริบท สภาพปัญหา จุดเด่นจุดด้อย และความต้องการ มีการจัดทำแผนที่สอดคล้องกับนโยบายจุดเน้น กรมส่งเสริมการเรียนรู้ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และความต้องการของชุมชน มีการนำแผนสู่การปฏิบัติตามกำหนด มีการประเมินผล สรุปผล และรายงาน ตัวชี้วัดที่ ห้า ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีแบบรายงานผู้ขึ้นทะเบียนหลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด จากโปรแกรมทะเบียนนักศึกษาสายสามัญ ไอ ที ดับเบิลยู ห้าหนึ่ง ประจำภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีรายงานผู้จบหลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ย้อนหลังสี่ภาคเรียน จำนวนผู้เรียน ภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน หก คน จบภายในภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวน หก คน ตัวชี้วัดที่ หก ร้อยละของผู้เข้าสอบปลายภาคเรียน จำนวนผู้เรียนที่เข้าสอบปลายภาคในรายวิชาบังคับภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้ ห้าสิบเจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ตัวชี้วัดที่ เจ็ด จำนวนกิจกรรม โครงการในการส่งเสริม สนับสนุน ประสานงาน และติดตามผล ได้มีการส่งเสริม สนับสนุน ประสานงานในการจัดกิจกรรม โครงการต่างๆในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นผู้รับผิดชอบโครงการ มีส่วนร่วมในการประสานงาน จัดกิจกรรม โครงการ ประสานงานในการจัดอบรมผู้เรียน ติดตามผู้เข้าร่วมกิจกรรม และมีการสรุปผลการปฏิบัติงาน เช่น จัดกิจกรรมการเรียนการสอน การศึกษาขั้นพื้นฐาน ระดับประถม มัธยมศึกษาตอนต้น และมัธยมศึกษาตอนปลาย โครงการวันรักการอ่าน สอง เมษายน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โครงการศึกษาเรียนรู้ศาสตร์พระราชา โคกหนองนาโมเดล โครงการสถานศึกษาปลอดบุหรี่ และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ โครงการปฐมนิเทศนักศึกษาใหม่ โครงการพัฒนาทักษะ ไอ ซี ที เพื่อยกระดับคุณภาพผู้เรียนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข โครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม เนื่องในเทศกาลวันเข้าพรรษา โครงการส่งเสริมทักษะพิชิตคะแนน เอ็น เน็ต ทั้ง ห้า สาระ โครงการสถานศึกษาปลอดภัย โครงการส่งเสริมเกษตรธรรมชาติ ตามแนวทางเกษตรธรรมชาติ เอ็ม โอ เอ นำผู้เรียนเข้าทดสอบการศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียน เอ็น เน็ต ภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวน หก คน โครงการพัฒนาทักษะการเรียนรู้ผ่านโครงงาน เป็นต้น ตัวชี้วัดที่ แปด จำนวนงานตามนโยบายเร่งด่วน งานตามนโยบายเร่งด่วน และโครงการสำคัญประจำปี อาทิเช่น กิจกรรมเคารพธงชาติ กิจกรรมจิตอาสา การจัดงานวันคล้ายวัน สถาปนาคณะลูกเสือแห่งชาติ เข้าร่วมประชุมประจำเดือน ประชุมจัดทำแผนการใช้จ่ายงบประมาณ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เข้าร่วมการรับนิเทศในรูปแบบออนไลน์ จากสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสกลนคร ในหัวข้อการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ปลายภาค และผลสัมฤทธิ์ของการสอบ เอ็น เน็ต ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เข้าร่วมโครงการอิ่มท้อง อิ่มใจ เพื่อเด็กไทยได้เติบโต ตัวชี้วัดที่ เก้า จำนวนงานอื่นๆ ที่ได้รับมอบหมาย ตามคำสั่งศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภออากาศอำนวย เรื่องมอบหมายหน้าที่ความรับผิดชอบการปฏิบัติงานของบุคลากร ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด งานทะเบียน งานประชาสัมพันธ์ การเข้าร่วมโครงการจังหวัดเคลื่อนที่ หน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้ม ให้ประชาชน ประจำปีงบประมาณ สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด เข้าร่วมโครงการอบรมศาสตร์ของพระราชาเพื่อสร้างแกนนำขยายผลเกษตรธรรมชาติสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน ร่วมพิธีมอบบ้านตามโครงการสงเคราะห์สร้างบ้านผู้ยากไร้เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ร่วมให้การต้อนรับและให้ข้อมูลแก่คณะกรรมการนิเทศติดตามจากสำนักงานสกรประจำจังหวัดสกลนคร เข้าร่วมโครงการธรรมสัญจรประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้น ข้าพเจ้า นายอภิรักษ์สุรินทราชขอขอบคุณผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภออากาศอำนวย บุคลากร ผู้เรียน และภาคีเครือข่ายที่ร่วมกันส่งเสริม สนับสนุน และจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิต การเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง และการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับให้กับประชาชนชาวอำเภออากาศอำนวย ข้าพเจ้า นายอภิรักษ์สุรินทราชขอขอบคุณมาณโอกาสนี้ ขอขอบพระคุณครับ